นี่แน่
ทำอะไรของมึงเนี่ย เจ็บนะเว้ยบังเงานี่บะ
เธอพร้อมหรือยัง
อืม
งั้นเราปล่อยแล้วนะ เธอยังโอเคอยู่ไหม
ที่แท้ คนที่ปล่อยมือเป็นคนสุดท้าย เจ็บที่สุด เฮ้ยพี่ พี่ช่วยหนูถือแก้วแป๊บนึง
เอ่อขอโทษนะ เรากลับไปซื้อใบใหม่กันนะ ร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง
โอเคค่ะ ไป
ขอโทษนะ เรากลับไปซื้อแก้วใบใหม่กันนะ ร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง
กลับไปไม่ได้แล้ว หลาย ๆ เรื่องราวก็เหมือนกับแก้วใบเนี้ยแหละ พอมันได้แตกไปแล้ว ต่อให้จะซ่อมแซมยังไง ก็ไม่อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ อีกไกลไหมเนี่ยพี่
ไม่ไกลข้างหน้านี่เองใกล้ถึงแล้วเนี่ย
พอเหอะพี่ หนูไปไม่ไหวแล้ว ปวดแข้งปวดขาไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย
โอ้ยทำไมออนแอร์จังเลยเนี่ย
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว หนูไม่อยากไปต่อแล้ว มันไกลเกินไป
ไม่ไกลนะ ข้างหน้านี้เอง
ที่หนูบอกว่าไกลอ่ะ ไม่ใช่ระยะทางหรอก หมายถึงความสัมพันธ์ของเราต่างหาก
ที่รัก ความฝันที่รักคืออะไรเหรอ
ความฝันหนูก็คือ การที่มีพี่อยู่ข้างๆ แล้วก็มีลูกอีกสักห้าคนเป็นไง
โอ้ห้าคนใครไปเลี้ยงไหวอ่ะ เงินเดือนพี่เดือนเก้าพันเอง
โอ้ย ก็ขยันทำงานหน่อยเป็นไร แค่ห้าคนเอง แค่นี้
โอ้ยเบอร์ไว้บอกว่าห้าคนใครมี
ห้าคนก็น้อยจะตายละ
ที่รัก ความฝันของที่รักคืออะไรเหรอ
เมื่อก่อนหนูเคยมีความฝันนะ แต่ว่าตอนนี้ หนูลืมมันไปหมดแล้ว
ปาล์มคิดว่าโค้กหรือเป๊ปซี่ดีอะ
หนูว่าเป๊ปซี่ดีกว่า
พี่ว่าโค้กดีกว่านะ
เอ้า พี่ป๊อปไม่จะถามทำไมเนี่ยฮะ
ปาล์มคิดว่าเป๊ปซี่หรือโค้กดี
จริง ๆ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแค่ว่าพอมันมีตัวเลือก มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกลังเล